ด้วยมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาได้พิจารณาตระหนักชัดว่า สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงมีพระปรีชาสามารถในด้านการบริหาร การพัฒนาสังคม โดยใช้นวัตกรรมจนเกิดประโยชน์แก่สังคมและประเทศชาติ สภามหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ขอพระราชทานพระราชานุญาต ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย ปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการนวัตกรรมสังคม แด่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เพื่อเป็นเกียรติประวัติ แก่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาสืบไป